เฮ้ย ไม่นะ โห โย่สำหรับคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับสามารถกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วติ๊กไปทั้งหมดด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมโจรใต้โจรภูเขาโจรดำนั่นเองนะครับผม <laughs> โอเคเอาใหม่ดีกว่านะครับผมก็สวัสดีครับผมอยู่กับผม Dice_abc หรือว่า Dice_abc นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า STPZ นะครับหรือว่า Step Z นั่นเองนะครับผมนะ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว WarZ นั่นเองนะครับผมนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็สามารถทับ Register นะครับผมตามด้วยรหัสผ่านและเว้นวรรครหัสผ่านอีกครั้งเพื่อเป็นการสมัครนะครับผมนะแต่ถ้าสมมุติเคยเข้ามาสมัครแล้วนะครับทับ L นะครับตามด้วยรหัสผ่านรอบหนึ่งนะครับนะเพื่อเป็นการล็อกอินนั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่เข้ามาแล้วไม่มี Resource Pack นะครับให้ทับ RP นั่นเองนะครับผมเพื่อโหลด Resource Pack นั่นเองนะครับผมพอทับแล้วมันก็จะค้างๆแบบนี้นะครับผมปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับมันจะทำการโหลด Resource Pack นั่นเองนะครับผมนะอันนี้สำหรับใครที่ไม่มี Resource Pack หรือ Resource Pack ไม่ติดนะครับผมนะให้พิมพ์คำว่า RP เพื่อโหลด Resource Pack นั่นเองนะครับผมนะและถ้าสมมุตินะครับผมใครที่มาจาก YouTube นะครับผมสามารถรับของตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ นะครับผมไม่มีของเป็นส่วนตัวของผมนะครับ นะฮะโอเคนะครับผมนะแล้วตรงไหนอีกนะครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับผมเป็นยศพรีเมียมนะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์นี้ต้องมียศนะครับผมนะแต่ไม่มียศก็เล่นได้แหละนะครับผมนะแต่ถ้าสมมติมียศก็จะเป็นอะไรที่ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับอย่างเช่นทับ shop อะไรเงี้ยนะครับผมแต่คนทั่วไปก็ทับได้เหมือนกันนะครับผมนะจะเป็นทางด้านป้ายนะครับผมนะซึ่งตรงนี้คืออะไรตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับอันนี้คืออะไรกุญแจสุ่มฟรีรับกุญแจได้ตรงนี้นะครับผมนะแต่กุญแจผมยังรับไม่ได้นั่นเองส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะของฟรีแลกเซตฟรีนะครับผมแล้วก็แลกกุญแจนั่นเองนะครับผมนะ แต่วันนี้นะครับผมมีแบบว่ามีกุญแจอยู่ค่อนข้างที่จะแบบเยอะนะครับผมนะโอ้โหดูดิครับผมเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมนะเซตผมเองอะครับนะที่จะเอาไป ตบคนนะครับผมนะไม่ได้เอาไปแตกแน่นอนนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เซตฟรีนะครับเซตฟรีหาได้จากไหนนะครับผมนะเดี๋ยวผมไปพาไปดูก่อนละกันนะครับผมเซตฟรีนะครับผมเอาได้จากทางด้าน ตรงนู้นเลยนะครับผมนะนี่เลยตรงนี้เลยนะครับผมนะจะเป็นการเอาเซตฟรีนะครับผมนะหรือตรงนี้นะครับผมกระโดดไปรับ แก้ชื่อคืออะไรเหรอมันคืออะไรนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันคืออะไรนะครับผม กระโดดไปรับ ของแก้เบื่ออ๋อแก้เบื่อนะครับแก้ชื่อเลยอันนี้คือนะครับผมก็จะเป็นเซตฟรีนั่นเองนะครับผมซึ่งผมไม่เอาหรอกนะครับเซตฟรีอะไรนะครับผมมาทั้งทีเราต้องจัดหนักสิครับ นะครับผมนะแต่ก่อนที่เราจะจัดหนักนะครับผมนะเราขอทำการนะครับผมเอาทางด้าน กุญแจนะครับหรือ key นะครับไปสุ่มของก่อนนะครับว่าจะได้ของดีแค่ไหนนะครับผมแจกเลยนะครับ1 key นะครับผมคือแบบว่ารวยนะคือแบบรวยนะครับผมนะกดไปนะครับผมนะเราจะได้เกลือหรือเปล่านะครับผมแต่ระดับผมแล้วนะไม่น่าจะได้เกลือแน่นอนครับ โอเคเอาใหม่ครับผมนะโหอันเมื่อกี้แค่เซิร์ฟไงแค่เซิร์ฟไงนะครับผมดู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 ปึ๊บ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 เอาใหม่ครับผม ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เกลือ 100% แน่นอนนะครับผม โอเคกดใหม่เดี๋ยวผมจะขอกอเวลากดไปแล้วกันนะครับว่าผมจะได้เกลือเท่าไหร่นะครับผมนะโอเค โอเคครับผมนะที่ได้มานะครับผมก็เกลือ8อันนะครับผมนะและพวกนี้ก็คือแจกไปเลยแล้วกันนะครับผมแจกประมาณสัก5คีย์แล้วกันนะครับผมนะอุ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนะฮะแจกประมาณสัก5คีย์แล้วกันนะครับผมนะนี่ไงโยนไปเลยโยนไปเลยนะครับผมนะฮะและที่เหลือเราก็เก็บนะครับพอดีบ้านรวยนะจริงนะครับผมโหบ้านโคตรรวยเลยนะครับผมปึ๊บนะฮะเราก็เก็บไปนะครับผมปึ๊บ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 นะครับแล้วตรงไหนอีกนะครับทุกคนครับผมทุกคนอย่าบอกใครนะครับถ้าสมมุติทุกคนเข้ามานะครับอันนี้คือเป็นทางด้านคำสั่งของการสร้างแก๊งนั่นเองนะครับผมนะแต่ทุกคนจู้ๆไว้นะทุกคนเงียบๆไว้นะครับผมนะถ้าสมมุติทุกคนดูคลิปพี่นะพี่บอกก่อนนะครับว่าทุกคนนะครับถือว่าไม่พลาดช็อตเด็ดนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมนี่เลยนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้าน premium online item อ๋อมันสำหรับยศพรีเมียมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะมันสามารถมากดรับตรงนี้ได้ฟรีนะครับผมเป็นเซต90นะครับแต่ต้องแย่งกันกดนะครับนะฮะต้องแย่งกันกดนะใช่อ๋อน่าจะเป็นเข้าไม่ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมนะใครที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมจะแจกของในตัวที่ผมมีนะครับผมขอแค่เข้ามาเล่นนะครับแล้วทิ้งชื่อนะครับผมนะประมาณนั้นเลยนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมทุกคนอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมว่าฝีมือผมนั้นจะ โหดมากแค่ไหนนะครับผมแต่ผมอยากจะกระโดดปาโกตรงนี้มากเลยนะครับผมนะแต่ไม่เอาอะมายิงกันดีกว่านะครับผมนะ นะครับผมมา อยากแตกนะครับผมอยากแตกเราเปิดประเด็นไปด้วยคำพูดที่แบบร้อนแรงนะครับผมนะและเราก็เอาเซต50ไป ละกันนะครับผมเปิดคำพูดไปอย่างร้อนแรงพร้อมกับเอาเซต50ไปอันนี้คืออะไรอันนี้คือตัวเปล่าไม่แน่ใจนะ มันคืออะไรอ๋อไม่ใช่ตัวนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้คือหัวเหรอ แล้วมันใส่ยังไงล่ะทีนี้อ๋อทับ cast hat หรือเปล่าทับ h h a y นี่ has นะครับผมนะแล้วก็ชุดนะครับผมตรงนี้คืออะไรอ่ะตรงนี้คือไม่แน่ใจว่าเป็นเกาะหรือเปล่าโอ้น่าจะเป็นเกาะหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจอ๋อนี่ก็คือหมวกเหรอ ผมไม่แน่ใจนะ แป๊บนึงนะครับผม อ๋อตรงนี้คือตัวนะฮะผมมั่นใจเลยว่าตรงนี้คือตัวแน่นอนนะครับผมนะแต่ผมแบบไม่อยากใส่ตัวผมใส่เป็นอันนี้แทนละกันนะครับผมนะโรงไหนครับแป๊บนึงแป๊บนึงอย่ารีบแตกละกันนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเปิดกล่องสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะแล้วก็เอ้ยทำไมผมกินยาแล้วไม่เพิ่มเลือดโอเคเพิ่มแล้วนะครับผมปึ๊บนะครับทับ shop ละกันนะครับผมนะเพื่อซื้อปืนลูกกระสุนปืนนั่นเองนะครับผมโอ้โหโอ้โห เค shop warp นี้ warp นี้ warp นี้ อันไหนอะ no drop นะครับผม warp drop มีไหมอะ warp drop ไหมอะ ลุมหนึ่งเหรอแป๊บหนึ่งนะ warp หนึ่ง warp หนึ่งSV 1 SV 1 SV 1มาดิครับผมอยากแตกแล้วนะฮะจริงๆคือแบบอุ้ยโอเคใช้ได้2ช่องนะครับผมนะแล้วก็เอานี้แม็กใส่ไปโอเคครับผมไป let's get it โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อุ้ยคนนี้ค่อนข้างที่จะโหดนะ เอ้ยยังไงอะโอ้ย เหมือนผมมายิงไก่เลยอะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสุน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 เฮ้ยเฮ้ยมันเพิ่มเลือดไม่ได้เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไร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 ยังไงยังไงโอ้ยอ๋อผมอ่อนให้ผมอ่อนให้ ผมอ่อนให้นะครับผมผมแบบว่า เอาเมื่อกี้นะผมสามารถฆ่าเขาได้เลยนะแต่ผมอ่อนให้เฉยๆนะจริงนะครับผมไม่ได้แถหรือไม่ได้โม้เลยจริงๆนะครับผมถ้าสมมุติผมเอาจริงไปแล้วแบบว่ากลัวแบบว่าเขาจะร้องไห้ฟ้องแม่นะครับ นะครับผมโอเคงั้นเอาใหม่ละกันนะครับผมนะโดยผมนะครับผมจะเล่นเซตเดิมเลยนะครับผมไม่รู้ไงว่าอันนี้คือหมวกอะไรนะฮะจริงผมไม่รู้จริงๆนะครับผมมันเป็นหมวกใส่หัวหรือเปล่า <laughs> ผมก็งงผมเอาไปใส่ตัวทางนั้นนะครับผมนะ แป๊บนึงนะครับผมนะเดี๋ยวลองใส่หัวดูก่อน มันเป็นหมวกใส่หัวโถ่เอ้ยนะครับผมก็ตั้งนานนะครับผมนะจริงนะครับผมโอเคใส่ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นตัวหรือเปล่านะน่าจะเป็นตัวแหละนะถ้าน่าจะใช่นะครับผมนะจริงนะครับผมนะเดี๋ยวลองทับดู กระเป๋าหลังจริงด้วยนะครับผมนะเซตนี้บอกเลยว่ามาเต็ม เอาใหม่ละกันนะครับผมบอกเลยว่าผมมาเต็มผมมาของเจ๊งนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ซื้อแม็กไปนะครับผมอาหารไปนิด2อันนะครับผมบอกเลยว่าแค่นี้เราก็เป็นก้อนแล้วจริงไม่เชื่อใช่ไหมล่ะไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูใหม่อ๋อเลือดมันเพิ่มค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมนะนะครับผมเอาใจสำหรับคนชอบยิงเลยนะครับผมมาดิก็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 มาดิ ก็มาก็มาก็มาโอ้โหโอ้โหโอ้โห ยังไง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 ยังโอ้ยยังไงยังไงโอ้โหโห โหโหโห อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกทุกคนผมเกือบแตก แป๊บนึงนะผมจะต้องเอาให้ได้สักตัวสองตัว มาดิ ก็มาแป๊บนึงนะก็มาก็มา ก็มา ก็มา ก็มายังไงฮะ อยากแตก ว่ะอยากแตกว่ะนะครับก็มานะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับผมนะเฮ้ย เฮ้ยเขาทำอะไรกันอะ เขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกัน โอ้โห รัวรัวรัวมากคนนี้รัวมาก คนนี้รัวและนัวมาก ยังไงอะ โอ้โหเกือบแล้ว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  คนนี้รัวและนัวมากครับผมบอกเลย เฮ้ยโห โห โหโห เฮ้ย ไม่นะ โห โอ้โหโหโอ้โหผมแตก เฮ้ยผมแตกว่ะเป็นไปได้ไงเนี่ยเทพก๊อตแบบนี้ยังแตก โอ้โหเกิน โห อ่อนให้ไก่อ่อนให้ไก่นะ อ่อนให้ไก่เราต้องเร้าอารมณ์ไว้ก่อนนะครับผมนะเอาจริงอ่อนให้ไก่เฉยๆนะครับผม นะฮะ อิ่มว่ะโอ้โหอ่อนอิ่มว่ะเขาบอกว่าอิ่มว่ะทุกคนนะครับผมงั้นผมขอเอาเป็นเซต90ลงเลยละกันนะครับผมนะเซต90นะครับหมวก90นะครับผมนะแล้วก็ทำการลงไปเลยละกันโอเคป่ะหมวก9เซต90นะครับผมนะหมวกเอาหมวกใส่หมวกแป๊บ นะฮะใส่หมวกแป๊บนะครับผมแล้วก็ทำการ ใส่ตัวนะครับอันนี้ตัวเซต150เลยเหรอตัวนี้คือ150เลยเหรอผมไม่แน่ใจนะครับผมนะ ปุ๊บนะครับผมแล้วก็ทำการทับ shop ปุ๊บนะฮะแล้วก็ซื้ออาหารมาให้เรียบร้อย จึ๊บโอเคฮะเป็นเหมือนเดิมนะฮะโอเคไป warp เดิมเลย โหโหนัวนัวกันมากผมบอกเลยว่านัวกันมาก ยังไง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 อุ้ยแตกหนึ่ง อุ้ยยังไงยังไง โอ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกใจเย็นนะ ใจเย็นนะครับผม เกือบแตกนะครับผมจังหวะนี้ เกือบแตกนะ ปึ๊บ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 ยังไงยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าจะขึ้นได้ไม่ได้เฮ้ยมีคนเข้ามาว่ะมีคนเข้ามาใหม่โหอยากตบจริงๆเลยแต่ก็กลัวแตกนะครับผมจริงหมายถึงเขากลัวแตกอ่ะ เอ้ยยังไง ออกมาดิออกมาออกมาสิ อยากแตกนะอยากแตกยังไงฮะ ออกมาดิอยากแตกครับผมโอ้โหเขาไม่ออกมา อันนี้คืออะไรโปรโมชั่นลืมอันนี้นะครับผมจะเป็นโปรโมชั่นนะครับผมสำหรับคนที่เติมนะครับผมนะ ก็50 บาทได้เซ็ตอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงยังไงโอ้โห ผมแตกแล้วว่ะจริงผมแตกแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเข้าเซต YouTube นะครับผมซึ่งเซต YouTube นะครับยิงผมเข้านะครับแสดงว่า เซิร์ฟเวอร์เนี้ยนะครับผมถึงจะเติมนะครับผม แต่คนที่ไม่เติมนะครับก็สามารถฆ่าได้ด้วยนะครับผมนะโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่สุดจัดนะครับผมนะ ไม่เติมก็สามารถฆ่าได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นโปรโมชั่นนะครับ50 บาทนะครับจะได้เซตนั้น1เซตนะครับผมนะแล้วก็GC นะครับ500นะครับแล้วก็กล่องสุ่ม3อันนะครับผมนะแต่ถ้าสมมุติเติมแนะนำนะครับให้เติม150เป็นต้นไปนะครับผมดูดิได้ทั้งเซตตั้งเยอะนะครับผมนะเอาจริงแล้วผมเอาจริงแล้วผมบอกเลยนะครับว่าตาเนี้ยผมไม่เล่นแล้วจริงนะครับผมจะต้องฆ่าให้ได้เยอะกว่านะครับผม ผมจะต้องฆ่าได้เยอะกว่านะครับผมนะเยอะกว่าที่ผมตายไปเมื่อกี้เลยนะครับผมเมื่อกี้คือแบบว่าผมอ่อนให้เขาไงคือแบบว่ากลัวแบบว่าถ้าสมมุติผมฆ่าเขาไปแล้วแบบว่าเขาร้องแบบว่าหาว่าผมโปรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเอาจริงครับผมอ้าง <laughs> ผมกากลงนะครับผมนะผมกากลงนะผมก็เลยอ้างไปทั่วนะครับผม นะฮะโอเคไม่เป็นไรตาเนี้ยผมบอกเลยว่า ถ้าไม่ชนะนะให้รู้ไปผมบอกเลยไม่ชนะให้รู้ไปเลยไปมาครับผม ยังไงอะก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิเอ้ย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  คนนี้มันมาคนนี้มันมา โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง โอเคโอเค ยังไงยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยปืนนี้ค่อนข้างที่จะรัวนะ ยังไงยังไงแตกไปหนึ่งครับผม เฮ้ยข้างล่างข้างล่างนัวมาก แตกสองครับผม แตกสองครับผม ข้างล่างนัวมากจริง นัวจัดจัดสัมผัสได้ นะครับผม เฮ้ยอยากแตกว่ะ อยากแตกอยากแตกออกหน่อย ออกหน่อยมาอยากแตกออกหน่อยครับผม จริงๆปืนนี้แบบว่าสุดยอดมากเลยเฮ้ย เขาจะเข้ามาโถมเราเขาจะเข้ามาโถมเรา โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โหโหโห โหโหโห ไอ้นี่มันหัวโจกไอ้นี่มันหัวโจก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมติดบั๊ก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 โอ้โหเขาเล่นเขาประสานงานกันโคตรเยอะเลย ยังไงยังไงยังไง เฮ้ยจะตายจะตาย คนนี้จะตายโอ้โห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 โอ้ยนัวนัวเนี้ยนัวนี้นัวเนี้ยโอ้ยแตก เฮ้ย อุ้ยแตกเซิร์ฟเวอร์นี้ดุดันมากผมบอกเลยนัวเนียจัดสัมผัสได้ โอ้โหตายเร็วเกิน เฮ้ยทำไมเราตายเร็วเกินจังนะครับถ้าสมมุติทุกคนคิดว่าแน่นะครับผมทุกคนอย่าลืมเข้ามาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีของแจกด้วยนะครับผมสำหรับใครเข้ามาและทิ้งชื่อไว้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้เซตพวกนี้ไปเล่นเลยเคป่ะเซตพวกนี้ไปเล่นเลยนะครับผมนะถ้าสมมุติเข้ามานะครับผมนะ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวผมขอลงเป็นรอบ อีกรอบนึงละกันนะจริงนะครับผมนะอ่อนให้ อ่อนให้นะครับผมอ่อนให้อุ้ยเราพิมพ์ผิดไปหมดแล้วอ่อนให้ <laughs> จริงเราโลกมากเลยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้แบบว่าค่อนข้างที่จะโหดนะจริงนะครับผม ไม่ใช่หรอกนะครับผมเราปั๊มยา มันปั๊มยาเร็วไม่เร็วไม่มีผลเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมว่าโอเค ไป เอ้า อุ้ยตกใจหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ย เฮ้ยยังไงอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไงลงไปดิจังหวะเนี้ยลงมาดิมาก็มา ก็มา150อยากแตก150อยากแตกครับผมเราเร้าอารมณ์ไปแล้ว150อยากแตกครับผม ไหนไหนไหนผมไงเอ้ยเข้ามาแล้วเข้าแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวครับ โหโห เฮ้ยฮะ โหโหเขาใช้ปืนเดียวกับเราด้วย เขาใช้ปืนเดียวกับเราด้วย โอ้โหแต่ทำไมเขายิงเร็วกว่าเราวะ ทำไมเขายิงเร็วกว่าเราวะ จริง นัวจริงนัวจริง โหนัวจริงนัวจริงนัวจริง เขาก็เซ็ต150หรออย่าบอกนะ โหโหโห โหโหโห โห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  เฮ้ยเกิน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  เรายิงเขาไม่ได้เลยอะเกิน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  โอ้โหโห โอ้โห โอ้โห my god my god ยังไงยังไง โอ้ยเกิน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  เกินเกินไปเกินไปเพื่อนเกินไปเพื่อน เกินไปเพื่อนเกินไปเพื่อน อะไรอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน โหโหโหเราติดมุมเราติดมุม อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตก เฮ้ยผมแตกแล้ว โอ้ทุกคนผมแตกนะครับแล้วผมก็เด้งหลุดไปเลยนะครับผมใช่โอ้โหถือว่าMission Fail นะครับผมนะจริงนะครับผมนะ EP นี้ผมบอกเลยนะครับผมโอ้โหโหดกันจริงนะฮะดุเดือดมากสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับผมสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยว IP ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับและรายละเอียดนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้ description ให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับมีนู่นมีนี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะสามารถเข้ามาดูกันก่อนได้แล้วกันนะครับในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า STPZ นะครับหรือว่า Step Z นั่นเองนะครับผมนะก็ฝากเซิร์ฟเวอร์นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมแขนด้วยละกันนะครับผมนะแต่ส่วนสำหรับวันนี้นะครับผมจะต้องอ้อมก่อนละกันนะ <laughs> อ้อมไปไหนอ้อมไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้รู้สึกแบบโอ้โห เซต300เราแตกนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมส่วนโจรป่าโจรวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับผมโอ้ไม่ไหวเลย
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright.